You were the sunshine, baby, whenever you smiled. But I call you stormy.
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Daily Art Show ค่ะอุ๊ยตายแล้วค่ะ ขอโทษค่ะท่านเขมชาติค่ะ
สวัสดีครับคุณพิญโยสวัสดีครับ
ตายแล้วนะคะ ได้มีโอกาสได้พบกับท่านเขมชาตินะคะ ท่านผู้อำนวยการสำนักศิลปกรรมศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย
ร่วมสมัย
ตายแล้วจะเรียกท่านผิดซะแล้ว
ครับไม่เป็นไร
เกือบคอขาดแล้วค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ท่านคะครั้งนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะกับการจัดงานในครั้งนี้คะ
ครั้งนี้ต้องมีความภาคภูมิใจนะครับที่ทางจังหวัดกระบี่
ค่ะ
แล้วก็เทศบาล เมืองกระบี่นะครับ
ค่ะ
และรวมทั้งศิลปินภาคประชาชนทั้งหลายนะครับได้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
อืม ค่ะ
จัดภาพสวยกวีใส
ค่ะ
ซึ่งมีความตั้งใจอย่างยิ่งทีแรกนะครับจะเปิดตัวที่กรุงเทพมหานครแต่บอกว่าจังหวัดกระบี่เนี่ยมีความพร้อมสูงมากและอย่าประกอบสถานการณ์ไม่ค่อยดีในขณะนั้นก็เลยจัดที่จังหวัดกระบี่
ค่ะ อืม ค่ะ
จากการจัดในวันนี้นะครับได้รวบรวมภาพเนี่ย100 กว่าภาพ135 ภาพแล้วก็ศิลปินจากต่างชาติ7 ชาติประเทศไทย 16 ประเทศ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ศิลปินที่เป็นศิลปินแห่งชาติและก็ศิลปินที่เก่งบทกวี อีก5 ท่าน นะครับรวบรวมเขียนบทกวีเนี่ยมาจัดแสดงในวันนี้
ค่ะ
นับถือว่าเป็นโอกาสดีที่เปิดหอศิลป์อันดามันด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นภาพทั้งหมดเนี่ยนะครับที่จัดขนาดคราวนี้เป็นขนาดที่ค่อนข้างจะใหญ่
อืม
นะครับแล้วก็ติดกรอบอย่างดี
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นภาพเนี่ยจะดูมีความสวยงามมาก
ค่ะ
สะท้อนให้เห็นถึง วิถีชีวิตคิดถึงธรรมชาติวัฒนธรรมของชาวกระบี่เป็นอย่างดี
ค่ะ
แล้วที่สังเกตในวันนี้คนชาวกระบี่มองด้วยความภาคภูมิใจมากว่า
ใช่ค่ะ
จังหวัดกระบี่เนี่ยเขามีสิ่งที่สวยๆงามๆ
อืม
เมื่อได้มองผ่านเลนส์ของศิลปิน ผู้มีชื่อเสียงทั้งระดับโลกนะครับระดับประเทศ
ค่ะ
เขาดีใจมาก เขาท่านผู้ว่าเองก็กระซิบบอกว่า อยากจะได้ภาพเหล่านี้นะครับ
ก็เห็นท่านก็มอบให้ด้วยใช่ไหมคะ
ไว้ โชว์ที่กระบี่ ครับเนี่ยผมก็เลยต้องคุยกับ curator แล้วก็คุยกับศิลปินอีกครั้งหนึ่งเขาว่าเขาคงยินดีเพราะภาพเหล่านี้
ค่ะ ค่ะ
เขาความภาคภูมิใจในตัวเอง
ค่ะ
แต่การที่งานของเขาได้เผยแพร่ให้กับประชาชนชาวกระบี่กับในโลกได้เห็นเนี่ยนะครับก็ดีใจมากกว่า
อื
และอย่างในพอเรามีหนังสือภาพสวยกวีใส
ม ค่ะ
นั่นก็คือเราเผยแพร่ไปทั่วโลกอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ท่านคะแล้วเห็นบอกว่าท่านเนี่ยเป็นคนเลือกมุมตรงนี้เองบอกว่าท่านชอบภาพด้านหลัง
ครับครับ
ทำไมถึงได้ชอบภาพนี้คะท่าน
ภาพนี้เป็นภาพลูกปัดนะฮะ
ค่ะ
ของที่พบที่อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่
ค่ะ
โดยฝีมือการถ่ายภาพของอาจารย์วรนันท์ชัชวาลทิพากร
อืม ค่ะ
ลูกปัดนี้ก็เป็นสิ่งที่ สรรสร้างจากความภูมิปัญญา
ค่ะ
เทคโนโลยีแล้วก็ศิลปะด้วยมาผสมผสาน
อือฮึค่ะ
ด้วยกันเราจะเห็นว่าลูกปัดเนี่ยมีทำเป็นทั้งสีน้ำเงินสีขาวนะครับบนเป็นทำด้วยแก้ว
ค่ะ ค่ะ
เป็นลูกปัดลูกปัดตาหรือว่าไอบีดเนี่ยเป็นสิ่งที่โดดเด่นมากของกระบี่แล้วก็รอบๆทะเลอันดามัน
ค่ะ ค่ะ
และตรงนี้เองเนี่ยผมเป็นมองลูกปัดกันไปหลายครั้งเนี่ยยังไม่เห็นว่าลูกปัดเนี่ย
ค่ะ
พอผ่านเลนส์ของอาจารย์วรนันท์ปั๊บดูสวยงามดูทรงคุณค่ามากขึ้น
ค่ะ อืม
ผมก็เชื่อว่านะครับ เยาวชนประชาชนทั้งหลายที่เห็นภาพเหล่านี้ก็คงจะเป็นดลบันดาล ให้กับ ศิลปินที่คิดผู้ที่จะเล่นกล้องเนี่ยนะครับได้ศึกษาวิธีการแล้วก็สร้างสรรค์ภาพต่อไปอนาคตเราเชื่อว่าศิลปินที่เป็นทางภาพถ่ายจะเกิดขึ้นต่อไปอนาคตครับขอบคุณมากคุณโยครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะขอบคุณมากนะคะท่านค่ะค่ะ
You were the sunshine, baby, whenever you smiled. But I call you stormy today.
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะโยมายืนอยู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้มายืนกับท่านพ่อเมืองเลยนะคะ
ครับ
ถ้าท่านคะอยากจะให้พูดถึงนะคะว่าเอ๊ะทำไมที่มาที่ไปของการสร้างหอศิลป์อันดามันตรงนี้ค่ะท่าน
ก็สืบเนื่องจากจังหวัดเราเนี่ยได้กำหนด
ค่ะ
วิสัยทัศน์
ค่ะ
นะครับว่าเราเป็นเมืองท่องเที่ยวคุณภาพระดับนานาชาติ
ค่ะ
แล้วเราก็มีประเด็นที่เกี่ยวข้องอยู่2ประเด็นคือ1ธรรมชาติ
ค่ะ
2วิถีชีวิตศิลปะวัฒนธรรม
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่คนมาเที่ยวกระบี่เนี่ยถ้าเขาได้สองภาพ ทั้งภาพธรรมชาติ
ค่ะ
ภาพวิถีชีวิตศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยมันก็จะน่าจะดีเพราะฉะนั้นแนวคิดเรื่องของการสร้างหอศิลป์อันดามันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เกิดขึ้นประกอบกับว่า ในแถบอันดามันเนี่ยเป็นแหล่งอารยธรรมนะครับเป็นแหล่งลูกปัดเป็นแหล่งของศิลปะวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นการที่เราจะมีศูนย์เรียนรู้อันดามันมีหอศิลป์อันดามันขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะเกิดประโยชน์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะน่าจะเกิดประโยชน์โดยเฉพาะในเรื่องของ งานวันนี้
ค่ะ
ภาพสวยกระบี่ใสโทษนะภาพสวยกระบี่ใส
ค่ะ
นะเป็นภาพที่พูดง่ายว่าสิ่งงามๆสวยๆงามๆของกระบี่เนี่ย
อือฮึ
ทั้งในเชิงของศิลปะวัฒนธรรมทั้งในเชิงของธรรมชาติก็มีอยู่มากเพราะฉะนั้นการที่ใช้ภาพเป็นสื่อในการนำเสนอเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ก็น่าจะ ทำให้ผู้คนได้รับรู้อะไรมากขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านนอกจากนั้นแล้วนะเห็นบอกว่ามีการจัดเวิร์กช็อปให้ ศิลปินชาวต่างชาตินะคะได้มาทำงานที่นี่ด้วยและได้มาโชว์งานที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ คือเรามีอาคาร
ค่ะ
ที่เป็นหอศิลป์อยู่นะฮะแต่ว่าตัวอาคารน่ะมันก็โอเคมูลค่าอาจจะ50
ค่ะ
ล้าน100 ล้าน แต่ว่า งานที่เป็นงานศิลป์เนี่ยบางทีมันประเมินค่าไม่ได้ เพราะฉะนั้นการที่เราจะหา ผลงานศิลป์เข้ามาในหอศิลป์เนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมาก เพราะฉะนั้นการที่ศิลปิน
ค่ะ
นานาชาติก็ดีศิลปินแห่งชาติก็ดีให้เกียรติกับจังหวัดกระบี่เนี่ยผมถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่ายิ่งนะเพราะว่าเราได้งานศิลป์ที่มีคุณค่าซึ่งไม่สามารถประเมิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ราคาได้
ท่านคะปกติเนี่ยเห็นบอกท่านบอกว่าโหกว่าจะไปฝ่าฟันพูดคุยหวานล้อมให้แต่ละคนได้เข้าใจว่าทำไมถึงต้องเป็นความยากลำบากว่าท่านมีวิธีในการบอกยังไงบ้างคะ
ครับ ก็คือให้เขาเห็นคุณค่าของความเป็นศิลปะ
ค่ะ
นะครับในเรื่องแง่ของศิลปะเองในแง่ของอารยธรรมเองที่จะต้องบ่งบอกให้สาธารณะรู้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นสิ่งที่มีความสำคัญนั่นก็คือผู้คนทุกคนก็มีเหตุมีผลนะก็มีความเข้าใจนะก็แต่ว่าต้องสร้างความเข้าใจก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะเห็นบอกว่าครั้งนี้นี่เป็นการร่วมมือกันของหลายจังหวัดด้วยนะคะในแถบ
นะ ครับ
ทะเลอันดามันใช่ไหมคะ
ครับครับ ก็เป็นเรื่องของกลุ่มจังหวัดเพราะศูนย์เรียนรู้นี่เป็นศูนย์เรียนรู้อันดามันซึ่งในฝั่งอันดามันเรามีอยู่5จังหวัดที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับตั้งแต่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังนะฮะครับ
ค่ะ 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 ก็เรียกว่าที่นี่นะคะก็จะเป็นแหล่งความเรียนรู้ที่เรียกทั้งเยาวชนเองทั้งประชาชนเองรวมทั้งชาวต่างชาติ
ครับครับ ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องอันดามันให้มาที่นี่เลยมาที่กระบี่เลย
อืม ค่ะ
นะมาเรียนรู้เรื่องของวัฒนธรรมเรียนรู้ของ ธรรมชาติของฝั่งอันดามันได้ที่กระบี่
ค่ะยังไงต้องขอขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติให้สัมภาษณ์นะคะขอบพระคุณค่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะแต่เดี๋ยวในช่วงหน้านะคะโยจะพาคุณผู้ชมไปดูโดยรอบเลยค่ะแต่เป็นไงต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
But I call you stormy today.